สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่บึงพลานชัยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังปั่นเรือเป็ดกันอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นที่ สามสิบสี่ ของหอโหวตแล้วนะคะ เป็นชั้นสกายวอล์กสำหรับการชมวิวเมืองร้อยเอ็ดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆของพวกเราทุกคนก็อยู่กันที่ชั้น สามสิบสี่ ของหอโหวตนะคะ ดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เชิญเข้าไปชมข้างในได้เลยค่ะ เรามาชมข้างในกันเลยนะคะ ก็จะเป็นสัตว์น้ำจืดมากมายหลายชนิดที่เราสามารถหาความรู้ได้ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้นะคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอุโมงค์ชมสัตว์น้ำ
จะเป็นแบบจำลองของบึงพลานชัยนะคะ สามารถดูได้ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมาพาทัวร์วัดป่ากุงกันค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็มาถึงที่เจดีย์แล้ว
นี่นะคะ
นี่ แล้วก็มี
ตรงนั้นก็เป็นศาลากลางน้ำ
ศาลา
บรรยากาศคือดีมาก นี่นะคะก็เป็นเพื่อนของเราเอง
ตอนนี้นะครับเรามาเจดีย์มหาวีราจริยานุสรณ์นะครับ
นี่ก็คือเจดีย์หินของวัดป่ากุงนะครับผมซึ่งมีหลายชั้นอยู่พอสมควร
อะไรลองค่ะ
นกยูงฮะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไปตีสิทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นไข้เลือดออกกันนะคะ
คนละยุง ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะคะ
เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศที่นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันเลยนะคะ